โมเสสหนีไปมีเดียน อพยพบทที่2ข้อ11 25 เมื่อโมเสสโตขึ้นท่านไปหาพวกพี่น้องเห็นพวกเขาต้องทำงานหนักโมเสสเห็นคนอียิปต์คนหนึ่งกำลังตีคนฮีบรูซึ่งเป็นชนชาติเดียวกับตนท่านมองซ้ายมองขวาเห็นว่าไม่มีใครอยู่จึงฆ่าคนอียิปต์นั้นแล้วซ่อนศพไว้ในทรายเมื่อโมเสสออกไปอีกในวันรุ่งขึ้นก็เห็นคนฮีบรูสองคนต่อสู้กันอยู่จึงตักเตือนคนที่ทำผิดนั้นว่าท่านตีพี่น้องของท่านเองทำไมเขาตอบว่าใครตั้งเจ้าให้เป็นเจ้านายและเป็นตุลาการปกครองเราเจ้าตั้งใจจะฆ่าตัวข้าเหมือนที่ได้ฆ่าคนอียิปต์คนนั้นหรือโมเสสก็กลัวคิดว่าเรื่องนั้นคงรู้กันทั่วแล้วแน่ๆเมื่อฟาโรห์ทรงทราบเรื่องก็หาช่องทางประหารโมเสสแต่โมเสสหนีฟาโรห์ไปอยู่ในแผ่นดินมีเดียนเขานั่งลงที่ริมบ่อน้ำแห่งหนึ่ง ปุโรหิตของคนมีเดียนมีบุตรหญิง7 คนหญิงเหล่านั้นพากันมาตักน้ำใส่รางให้ฝูงแพะแกะของบิดากินเวลานั้นมีพวกคนเลี้ยงแกะมาไล่หญิงเหล่านั้นโมเสสจึงลุกขึ้นช่วยพวกนางและให้สัตว์ของพวกนางกินน้ำเมื่อหญิงเหล่านั้นกลับไปหาเรอูเอลผู้เป็นบิดาท่านถามว่าวันนี้ทำไมพวกเจ้าจึงกลับเร็วนักพวกนางตอบว่ามีชายอียิปต์คนหนึ่งช่วยเราพ้นจากมือของพวกคนเลี้ยงแกะทั้งยังตักน้ำให้เราและให้ฝูงแพะแกะกินด้วยบิดาจึงถามบุตรหญิงของท่านว่าชายคนนั้นอยู่ที่ไหนทำไมจึงทิ้งเขาไว้ล่ะไปเชิญเขามารับประทานอาหารสิโมเสสก็ตกลงใจอาศัยอยู่กับเรอูเอลแล้วเรอูเอลก็ยกซิปโปราบุตรสาวให้เป็นภรรยาของโมเสสนางก็คลอดบุตรชายคนหนึ่งโมเสสตั้งชื่อว่าเกอร์โชมเพราะท่านกล่าวว่าข้าพระเจ้าเป็นคนต่างด้าวในต่างแดน หลายปีผ่านไปกษัตริย์อียิปต์ก็สิ้นพระชนม์ชนชาติอิสราเอลทุกข์ระทมเพราะการเป็นทาสจึงร้องคร่ำครวญเสียงร่ำร้องขอความช่วยเหลือเพราะการเป็นทาสนี้ดังขึ้นไปถึงพระเจ้าพระเจ้าทรงได้ยินเสียงคร่ำครวญของพวกเขาจึงทรงระลึกถึงพันธสัญญาที่พระองค์ได้ทำไว้กับอับราฮัมอิสอัคและยาโคบพระเจ้าทอดพระเนตรชนชาติอิสราเอลแล้วพระเจ้าทรงทราบถึงสภาพความเป็นไปของพวกเขา